สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กทม ทีมคนทำงานเบอร์ 7 ถึง 12 วันนี้ผมมาพร้อมวิสัยทัศน์ใหม่ ที่จะขับเคลื่อนเราสู่อนาคต
และต่อไปนี้ผมขอแนะนำผู้สมัครที่ตั้งใจทำงานครับ
เลือกคนที่ทำงานอย่างมืออาชีพ เร่งรีบแก้ไขปัญหา มีเวลาทำงานทุกวัน มุ่งมั่นพัฒนา 2 ธันวาคม 68 กาเบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 ผมขอแนะนำผู้สมัครดังนี้
นายประเสริฐ ชวีอิน เบอร์ 7
นายหัสดิน ปิ่นประชาสรรค์เบอร์ 8
นายพิษณุเจริญนุกูล เบอร์ 9
ดรสุพรพล หนูครองศิลป์เบอร์ 10 นางสมจิต ฤทธิ์สะอาด เบอร์ 11
นางชุติมาพุ่มบุปผา เบอร์ 12
นี่คือนโยบายของทีมคนทำงานทั้ง 4 ข้อ เรามาดูแต่ละข้อกันเลยครับ
ทีมคนทำงาน มุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนาสหกรณ์ให้เจริญก้าวทัน มั่นคง ยั่งยืน
ทีมคนทำงานเกษียณอายุราชการแล้วทุกคน มาทำงานทุกวันให้คำปรึกษาแนะนำและแก้ไขปัญหาให้แก่สมาชิก ทีมคนทำงานทำงานอย่างมืออาชีพ ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้
ทีมคนทำงานมีความชำนาญด้านการเงิน การบัญชี และนำระบบนวัตกรรมไอทีที่ทันสมัยมาใช้ โดยทำธุรกรรมด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
ทีมคนทำงานเพิ่มรายได้สหกรณ์เพื่อรักษาระดับเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนไม่น้อยกว่าเดิม ทีมคนทำงานรับฟังความคิดเห็นของสมาชิก ดูแลช่วยเหลือและบริการอย่างกัลยาณมิตร
2 ธันวาคม 2568 เลือกทีมคนทำงาน สหกรณ์ก้าวหน้ามั่นคง สมาชิกมั่นใจ โปรดเลือกทีมคนทำงาน เบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 ยกทีม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ